สวัสดีสวีดัตครับ มาพบกันคลิปส่งท้ายสำหรับฮั่งเส็งนะครับฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 25 นะครับ เมื่อเช้าฮั่งเส็งมา 7 นะครับ เจาะไม่มา 7557 ดันทะลึ่งแยกล่างกันนะครับ ก็ลุ้นกันต่อบ่ายเนาะบ่ายเปิดที่ 29104 ครับ เปิดที่ลบนะครับ เปิดที่ลบคิดที่ลบนะครับ เปิดที่ลบคิดที่ลบ ฮั่งเส็งบ่ายผมว่าน่าจะปิดตามตัวเปิดตัวปิดเช้านะ น่าจะท้าย 5 ท้าย 7 ท้าย 7 ท้าย 5 น่าจะยังอยู่ครับ มโนไว้ก่อนครับ <laughs> น่าจะยังอยู่ จะอยู่หรือเปล่าไม่ทราบได้นะ แต่ผมว่าน่าจะยังอยู่ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะครับ ขอดูแป๊บนึง โอเค บ่ายนี้เด่นสุด <coughs> 5 ครับ เด่นสุด 5 15 80 1580 แล้วก็ 8510 0590 ครับ 0590 100 100มา0ครับ 100มา0 19 ตามอะไร 19 19 19 1991 1991 55 10 แต้ม เปิ้ล 55 โอเคครับ ติด 55 ไปหนึ่งหางครับ เนาะสำหรับฮั่งเส็งอาทิตย์นี้ผมว่าเป็นหุ้นเดียวที่เด่นเดินดีมากครับ แล้วก็เจาะเยอะกว่าเขาครับสำหรับฮั่งเส็งเนี่ย เจาะเยอะเขาเด่นเด่นเพิ่งจะหลุดไปรอบเดียวคือเมื่อวันพุธเพราะเลือกตัวผิดนะครับเพื่อวันพุธ ยังไงก็ฝากไว้พิจารณาแล้วกันเนาะชอบตามแล้วกันครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับเดี๋ยวเจอกันทีหุ้นดึกนะครับหุ้นดึกพิจารณาดูว่าจีน อังกฤษ <laughs> จีนอังกฤษกับเยอรมันว่าจะไม่วางนะครับยังไงตัดสินใจทีเพราะว่า มันขี้เหร่มากว่า ยังไงขอตัดสินใจทีว่าจะวางหรือไม่วางเนาะเดี๋ยวเจอกันทีก็ดาวโจนส์ครับสวัสดีครับ